มื้อนี้มากับบรรยากาศหมอกหนาๆ ครับ
สวัสดีครับทุกคน มากินข้าว มากินข้าวครับ มากินข้าวกับบักหล้าครับ กินข้าวกับผัดพริกแกงครับ นะครับ ข้าวครับ
มื้อนี้บักหล้าหิวข้าวแฮงครับ เบิ่งท่ากินข้าวครับทุกคน กินเป็นตาแซ่บเป็นตานัวคักเนาะ <laughs> ปานว่าสิกินถ้วยไปนำอรรถแหมครับทุกคน บ่กินดอกครับถ้วย มันกินบ่ได้ แฮ่ แซ่บนัวครับ แซ่บนัวครับ แซ่บนัวอยู่ผู้เดียวล่ะครับ
ผัดพริกแกงหน่อไม้ส้มที่บักหล้าเฮ็ดเองครับ
หน่อไม้ส้มที่บักหล้าเฮ็ดมื้อนั้นกับยายนี่แหละครับ เฮ็ดเองกินเองเลยครับ แซ่บแซ่บคักครับ มามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังดอกครับ มากินข้าวเหมือนเดิมนั่นล่ะครับ
ถ้าเป็นหล้าไปกินหม่องอื่น หล้าต้องใช้ช้อนนะ เฮ็ดแบบนี้ เอามือจับบ่ได้เด้อลูก ฮู้บ่
หล้าก็ฮู้อยู่แล้วแหละ ไปกินบ้านคนอื่น หล้าก็บ่ใช้มือดอก กินอยู่โรงเรียนนี่ พวกหล้าก็ใช้ช้อนนั่นล่ะ ไผสิใช้มือ บ่มีไผใช้มือดอก
ครับ อันนี้แม่บอกไว้ สิกินถ้วยหรือสิกินข้าวเนาะ เบิ่งทรงนี่ เป็นตากินถ้วยเด้เนาะ
กะคนหิวแฮงเนาะ กะกินแบบนี้ล่ะ มันแซ่บดี
ไปตักข้าวมาถ้วยที่สองแล้วครับ ถ้วยว่างหั้นกินเบิดแล้วครับ
กินข้าวบ่ค่อยได้ปานใดครับ กินแค่สามถ้วยสองถ้วยเองครับ บ่ได้กินหลายดอกครับ ส่ำนี้หนึ่ง ผัดพริกแกงหน่อไม้ส้มกะแซ่บแซ่บครับ แต่ว่าเผ็ดอยู่ครับ กินหลายบ่ค่อยได้ครับ หยิบทีละตอนสองตอนนี่แหละครับ
กินปานว่าบ่ได้กินข้าวมาสามมื้อครับ
แต่ว่าจริงๆ แล้วกินเวลาละสามถ้วยครับ บ่แม่นข้าวนะครับ สามถ้วย ถ้วยสามใบครับ เปลี่ยนถ้วยสามใบครับ
ผัดพริกแกงใส่อันเนื้องัวนะครับ บ่แม่นเนื้อหมูครับ หน่อไม้ส้มที่บักหล้าเฮ็ดเองนี่ครับ แซ่บแซ่บครับ กินได้แล้วครับ เผ็ดคักเผ็ดแน่ครับ
เอ้า
กินข้าวอิ่มแล้ว จบคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ